วันนี้มี Toyota Hilux Vigo เข้ามาใหม่นะครับหนึ่งคัน ผมจะให้ดูแบบตามสภาพเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาแบบง่ายๆนะครับคืออากาศแบบนี้ฝนตกนะครับชื้นๆหน่อย แสงก็จะหมด ก็รีบถ่ายนะครับ ก็รีบถ่ายเลยแล้วทีนี้รถเข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้ รีวิวหรอกนะครับวันนี้คลิปนี้ แต่ว่าผมก็จะแจ้งก่อนนะครับแจ้งก่อนว่ามีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ จี นะครับตัวท็อปสุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันนี้นะครับ ให้ดูก่อนเลยเข้ามาใหม่นะครับตามสภาพผมถ่ายให้ดูแบบตามสภาพก่อนนะครับรอบรถนะครับ สีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงาม เข้ามาใหม่นะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้อุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับ คันนี้ Toyota Hilux Vigo นะครับเป็นตัว G นะครับให้ดูก่อนนะครับสีสันสวยงาม ก็ล้อแม็กไม่ตรงรุ่นนะครับล้อแม็กลูกค้าเดิมเปลี่ยนมานะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับฝนตกหน่อย ถ่ายแบบเปียกๆก็คลิปนี้ให้ดูก่อนนะครับสภาพเข้าจริงนะครับ ให้ดูสภาพเข้าจริงก่อน แล้วเดี๋ยวผม เก็บงานทำความสะอาดแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกอยู่แล้วนะครับตัวนี้มีจมูกนะครับ ตัวนี้มีจมูกอินเตอร์บนนะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับราคาจับต้องได้ครับเป็นวีโก้ตัวแรกยังไม่ใช่ Smart Cab ครับ เดี๋ยวให้ดูภายในภายในพี่ตั้มก็ได้รื้อทำความสะอาดนะครับนี่ รื้อทำความสะอาดนะครับเป็นฝุ่นบ้างนะครับ เป็นฝุ่นบ้างแต่รถเดิมครับรถเดิม รถเดิมถ่ายให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ รถเดิมคันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ มีแอร์แบ็กด้วยเป็นตัวท็อป G นะครับ นี่รื้อซักหมดเลยนะครับ รื้อซักหมดเลยรถมันสกปรกหน่อยนะครับรถมือสองมันต้องมีการบิ้วและทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับ แต่โดยรวมผมบอกได้เลยว่าเดิมมาก รถเดิมไม่เดิมก็ล้อแหละครับล้อเปลี่ยนมา ล้อเปลี่ยนมา สีสันโคมไฟหน้า นะครับอันนี้คือมันมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแบบชัดเจนอีกทีหนึ่ง ก็ให้ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ให้ดูคร่าวๆกันไปก่อน เดี๋ยวผมให้อ่าภาษี นี่ฮะฝากระโปรงสวยครับ ภาษีหกห้านะครับเข้ามาใหม่ กรมการปกครองนะครับ เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านถ่ายให้ดูเลยเอกสารรถบ้านครับ เอกสารรถบ้านเดี๋ยวผมให้ดูรีวิวแบบละเอียดอีกคลิปนึง อี พี หน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บงานก่อนวันนี้คือรถเข้ามาใหม่ รถเข้ามาใหม่ผมก็จะถ่ายแบบเนี่ย ดิบๆนะครับให้ลูกค้าได้ดูก่อนเหมือนคลิป อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผมเอารถไปส่งแม่สอดนะครับลูกค้าจากแม่สอดขอบคุณด้วยนะครับคันนี้วีโก้ตัวแรกนะครับ ปีศูนย์ห้า เดี๋ยวผมแจ้งราคา อี พี หน้าประมาณ สองแสน กลางๆประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตบิ้วงานก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบละเอียดก่อนคือ อี พี หน้า แล้วก็เปิดราคา อี พี หน้าเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บงานก่อนดูแลต้นทุนก่อนบอกได้เลยว่าเดิมนะครับ รถบางนะครับ รถบาง นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เดิมอยู่นะครับเดิมอยู่รอยเส้นซิลิโคนยังเดิมอยู่นะครับเป็นกระบะเดิม นะครับ กระบะเดิม ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยรวมรถมันโอเคอยู่แล้วนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับหน้าตาเดิมนะครับนะฮะพวกเม็ดอาร์คอะไรก็ยังเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมล้างแล้วก็ทำความสะอาดก่อนคือพี่ตั้มจัดการให้อยู่แต่ตอนนี้มันดูเหมือนสกปรกนะครับแต่ล้างออกมาใหม่แน่นอนนะครับรถสวยแน่นอน คือดูแบบจริงใจเลยนะครับเพราะว่าผมรถเข้ามาผมก็ถ่ายให้ดูจริงๆอยากให้ถ่ายให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าผมว่างผมก็มาถ่ายให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับก็คืออยากให้ลูกค้าดู แบบนี้แบบละเอียดทุกคันอยู่แล้วนะครับ ให้ดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องคร่าวๆก่อน วันนี้ผมมาถ่ายมืดหน่อยนะครับนี่หน้าตาเดิม อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างนะครับ ห้องเครื่องแห้งนะครับห้องเครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูพยายามจะถ่ายให้ดู เนี่ยฮะห้องเครื่องแห้งนะครับ ห้องเครื่องแห้ง มันมืดหน่อยครับมืดหน่อย แล้วก็หน้าตาเดิมนะครับคานหน้าเดิมอยู่นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ อ่ะให้ดูแบบคร่าวๆก่อน คันนี้น่าจะเปิดไม่แพงเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บงานก่อนน่าจะเปิดไม่แพง สีสันโดยรวมโอเคครับรถเคยเก็บสีมาบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองหลายๆปีนะครับรถเกินสิบปีละมันต้องเก็บอยู่แล้วนะครับ มันต้องเก็บอยู่แล้ว อันนี้คือ เดิมนะครับเนี่ย แผ่นเนี่ยเดิม เดิมหมดนะครับเพียงแต่ว่าถอดทำความสะอาดรถมีการใช้งานนะครับมันต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องช่องหนึ่งหกแปด Channel นะครับแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทั้งหมด สามหมื่น ซับด้วยนะครับครบ สามหมื่น ซับแล้วเรียบร้อยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ โดยรวมรถโอเค นะครับรถโอเคมาก ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็ ฝนตกนะครับมันงานมันก็จะออกล่าช้านิดนึงนะครับ โดยรวมรถโอเคนะครับดูหลังคา นี่หลังคาสวยนะครับร่องรอยร่องยังอยู่นะครับสวยมากนะครับ รถเคยขยับทำสีบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่สีสันสวยงามนะครับเก็บสีเนียนนะครับ รถเนียนมากนะครับคันนี้ รถเนียนมากเข้าใหม่เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ให้ดูตามสภาพเลย นะฮะ นี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับมืดหน่อยอ่ะมืดละ โอเคครับก็คันนี้นะครับเป็นวีโก้ปีศูนย์ห้านะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแบบละเอียดนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มืดแล้วคนถ่ายตากล้องก็ไม่มีนะครับ โดยรวมรถโอเคนะครับคันนี้ คันนี้เป็นรถเพชรบูรณ์นะครับป้ายที่เพชรบูรณ์เลยนะครับอ่ะยังไงก็ฝากช่องหนึ่งหกแปด Channel ด้วยนะครับถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดรอรถเสร็จเดี๋ยวรอรถเสร็จก่อนนะครับ รอรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะครับทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ